ขณะนี้รัฐบาลอยู่ระหว่างการสำรวจเยียวยาความเสียหายโดยเฉพาะทรัพย์สินของประชาชนจากเหตุปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชานะคะคุณผู้ชมบางบ้านเนี่ยได้รับเงินเยียวยาแล้วบางบ้านอยู่ระหว่างการสำรวจนะคะแต่ว่าที่มีการพูดถึงกันค่อนข้างเยอะก็คือบางพื้นที่อย่างในอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะบอกว่าชาวบ้านเนี่ยได้รับเงินเยียวยาเจ็ดสิบสามบาทค่ะคุณผู้ชมเจ็ดสิบสามบาทนี่คือเรื่องจริงนะคะเพราะว่าทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกนะคะบอกว่าหลักเกณฑ์ของการเยียวยาเนี่ยค่ะคือเวลาเจ้าหน้าที่ไปสำรวจเนี่ยเป็นไปตามระเบียบทุกอย่างเลยนะคะแต่ถ้าชาวบ้านมองว่าการเยียวยายังไม่เพียงพอก็สามารถที่จะอุทธรณ์ได้ค่ะ กรณีนี้ค่ะคุณผู้ชมที่มีการพูดถึงกันเยอะนะคะนี่เป็นสภาพความเสียหายของหลังคาสังกะสีของบ้านหลังหนึ่งค่ะอยู่ในตำบลโนนสำราญอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษจากภาพคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าหลังคาสังกะสีเนี่ยเป็นรอยทะลุจากสะเก็ดระเบิดปืนใหญ่ของทางฝั่งกัมพูชาแต่ว่าจากการประเมินความเสียหายเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าบ้านนี้จะได้รับเงินเยียวยาเจ็ดสิบสามบาทค่ะ
อืม
นี่คุณผู้ชม
ครับ
สังกะสีแผ่นเดียวมันทะลุไงก็เลยคิดสังกะสีหนึ่งแผ่นเนี่ยเจ็ดสิบสามบาท
อ๋อ
โอ้โฮ
สามารถไปซื้อแล้วก็มาเปลี่ยนได้
แต่มันเป็นราคากลางใช่ไหมครับ เจ็ดสิบสามบาทเนี่ย
เออ
คือเข้าใจว่าน่าจะเป็นแบบนั้น แต่ถ้าสมมุติว่าร้านแถวบ้านหรือในอำเภอ เขาอาจจะต้องบวกกำไรเพิ่มค่าขนส่งอะไรแบบนี้
อืม
แปดสิบ บาท อย่างเงี้ย ขาดทุนแล้วนะครับแบบนี้
อืม
อืม
ค่ะแต่ว่าไม่ใช่บ้านเดียวนะคุณเชอสารคุณภัทรชัย บ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่ไม่ไกลกันก็ได้รับเงินเยียวยาไม่ต่างกันคุณผู้ชมอีกบ้านหนึ่งเนี่ยได้รับแปดสิบสามบาท
อื้อฮือ
ชาวบ้านก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าการเยียวยาของรัฐบาลเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่าเหมาะสมกับความเสียหายที่เกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ
โอ้โฮ แปดสิบสาม บาท โอ้โฮ บ้านฉันได้มากกว่าบ้านเธอตั้ง สิบ บาท
เออมากกว่าสิบบาท
เนี่
โอ้
แล้วอยู่บ้านใกล้กันด้วยนะ
ยคุณผู้ชม
อืม
แต่ว่าทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษยืนยันนะคะบอกว่าการช่วยเหลือเนี่ยเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้ผู้ที่เสียหายเล็กน้อยก็จะได้รับเงินชดเชยตามความเสียหายแต่หากเป็นความเสียหายที่ไม่สามารถซ่อมเองได้ก็จะมีทีมช่างจากหลายหน่วยงานเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือแต่ก็ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ในแต่ละท้องที่ค่ะเร่งเข้าไปช่วยเหลือครอบครัวที่เดือดร้อนรุนแรงก่อนโดยเฉพาะกรณีที่บ้านพังจนไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ค่ะ
อืม
คือเราได้จัดชุดการทำงานคือชุดช่างเนี่ยลงไปช่วยในการซ่อมซ่อมสร้างบ้าน บางท่านพี่น้องประชาชนเนี่ยบอกว่าเยียวยารับเฉพาะเงินเยียวยาก็เพียงพอแล้วเพราะเสียหายเล็กๆน้อยๆ แผ่นสังกะสีแผ่นหนึ่งกระเบื้องแผ่นหนึ่งซ่อมเองได้ใช้ช่างของตัวเองได้แต่ถ้าเสียหายมากๆเนี่ยเรามีชุดช่างจากหลายหน่วยงานทั้งของ นักเรียนอาชีวศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิค ศรีสะเกษวิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์หรือจากของหน่วยทหารพัฒนาหรือจากราชทัณฑ์นะครับก็มาช่วยกัน
เมื่อวานนี้ทีมข่าวคุยกับคนนี้ค่ะนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่าขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ไปซ่อมแซมบ้านเรือนของประชาชนแล้วตามหลักเกณฑ์นะคะโดยพบว่าถ้าจุดใดที่ต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมแล้วก็รู้สึกว่าเงินที่ได้รับน้อยเกินไปยังสามารถทำเรื่องเข้ามาใหม่เพื่อขออุทธรณ์ให้พิจารณาเพิ่มเติมได้ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่ลงไปในพื้นที่แต่หากประชาชนพื้นที่ใดที่หน่วยงานราชการยังไม่ได้ลงพื้นที่ไปอันนี้ก็สามารถแจ้งไปยังจังหวัดหรือว่าสายด่วนปภที่หนึ่งเจ็ดแปดสี่ได้ค่ะ
ถ้าหากว่ายังมีจุดใดที่ เอ่อ ยังต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติม หรืออาจจะไม่ ไม่ ไม่รู้สึกว่าเงินที่ได้รับเนี่ยน้อยเกินไป ก็สามารถที่จะทำเรื่องเข้ามาใหม่ได้นะคะ เข้ามาอุทธรณ์ได้ว่าขอให้ได้พิจารณาเพิ่มเติม เอ่อ ในส่วนของปภ.ก็จะมีเจ้าหน้าที่ลงไปในพื้นที่ แล้วก็ตัวดิฉันเองก็จะลงไปในพื้นที่ของพี่น้องประชาชนที่ยังได้รับความเดือดร้อนอยู่ด้วยค่ะ ซึ่งจากการที่ทางท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะคะ ได้ประกาศให้ความช่วยเหลือไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ ผู้ที่บาดเจ็บนะคะ หรือว่าบ้านเรือนเสียหายเนี่ยค่ะ ในขณะนี้ก็ได้ช่วยเหลือครบถ้วน
นางสาวธีรรัตน์ยังระบุนะคะว่ากระทรวงมหาดไทยยังให้ความช่วยเหลือประชาชนด้วยการยกเว้นการจัดเก็บค่าน้ำค่าไฟในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมถ้าหากว่าประชาชนได้จ่ายไปแล้วในเดือนกรกฎาคมนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเอานำเงินจ่ายเนี่ยไปหักลบกลบหนี้ในเดือนกันยายนแทนจึงขอให้ประชาชนเบาใจได้นะคะว่ารัฐบาลเนี่ยจะดูแลทุกภาคส่วนทุกพื้นที่อย่างดีที่สุดนะคะและจากการรายงานความคืบหน้าของกระทรวงมหาดไทยบอกว่าตอนนี้เนี่ยซ่อมแซมบ้านที่ได้รับความเสียหายแล้วเสร็จ ห้าร้อยสามสิบสาม หลังคาเรือนเป็นเงินกว่า สิบแปด ล้านบาทแล้วก็ก่อนหน้านี้ได้อนุมัติเงินทดลองราชการ เจ็ด จังหวัดชายแดนจังหวัดละ หนึ่งร้อย ล้านบาทเพื่อใช้ในการช่วยเหลือผู้ที่อพยพออกจากบ้านเรือนไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงให้ได้มีการดำรงชีพที่เหมาะสมนะคะ
ครับก็คงจะต้องเยียวยาอย่างเหมาะสมด้วยนะครับ
อืม
ย้อนกลับไปเมื่อกี้นี้ เจ็ดสิบสาม บาทเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ โอ้ เข้าใจหัวอกเลยนะครับ คือ
อืม
ก็เสียหายขวัญเสียด้วย
อืม
อืม
เท่ากับจะต้องไปซื้อสังกะสี หนึ่ง แผ่น อย่างบ้านคนนี้นี่ แปดสิบสาม บาทใช่ไหมครับ
อา
คือเข้าใจว่ามันเป็นระเบียบของทางราชการ แล้วถ้าย้อนกลับไปเนี่ยจริงๆกรณีลักษณะคล้ายๆกันนี้จำได้ไหมครับ กรณีแผ่นดินไหว
ค่ะ
อ่าตอนนั้นผมจำได้เลยอ่านข่าวเนี่ยมีคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งที่เขาไปประเมินเรื่องของความเสียหาย
ครับ
มันมีรอยแตกนะครับ แต่มันรอยแตกไม่มาก พอประเมินตามหลักเกณฑ์ของทางราชการแล้ว ชดเชย สิบสาม บาท สี่สิบห้า สตางค์อ่ะตอนนั้น
อืม
ใช่ ของกทม
ที่เขาออกมาเรียกร้องกันบอกว่าแค่ค่าไปปริ้นเอกสารมันก็ไม่เพียงพอแล้วค่าเดินทางก็ไม่พอแล้วอะไรแบบนี้นะฮะ
เออ ค่ะอย่างยกตัวอย่างบ้านที่ได้รับความเสียหายเนี่ยบางคนก็มีการพูดคุยกันนะคะ
ครับ
บอกว่าคือถ้าจะไปจ้างช่างตอนนี้เนี่ยก็อาจจะแพงกว่า สามร้อย บาทต่อวันด้วยซ้ำไป
ครับ
หรือว่าบางบ้านเนี่ยคือไม่สามารถซ่อมแซมได้เองว่า เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยคนที่อยู่บ้านเนี่ยจะเป็นผู้สูงอายุ แล้วก็ถ้าจะไปจ้างช่างเนี่ยคุณผู้ชมหลายบ้านก็ได้รับความเสียหายไงก็ต้องรอคิวนาน
ครับ
หรือว่าถ้าจะรอช่างจากหน่วยงานราชการเนี่ยก็ช่างเนี่ยจะไปช่วยซ่อมแซมบ้านที่เสียหายมากๆก่อนนะคะ
ครับก็อาจจะต้องตามกันต่อด้วยเหมือนกันนะคุณผู้ชมหากบ้านไหนมีการประเมินราคาออกมาแล้วตัวเลขอาจจะยังไม่พึงพอใจก็สามารถไปยื่นเรื่องอุทธรณ์ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ